สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะวันนี้แม่บ้านยุคไอทีจะเอาวิธีการทำกากหมู ทอดให้ พองสวยฟูกรอบอร่อยค่ะ เอามาทำให้เพื่อนๆได้ชม มันหมูที่ใช้เขาเรียกว่าเป็น มันหมูแข็งนะคะ เป็นแบบนี้ที่ใช้ คือก็จะมีส่วนที่เป็นหนังด้วยค่ะ เป็นหนังชั้นนอกแล้วก็จะมีความหนาของมัน ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็มาซอยมาหั่น ชิ้นขนาดตามที่เราต้องการนะคะ ต้องการ ให้เป็นชิ้นใหญ่ก็เพิ่มไซส์ได้แม่บ้านทีจะใช้อยู่ประมาณชิ้นกลางๆค่ะ ขั้นตอนวิธีทำนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนมันที่เป็นมันนิ่มนะคะ ที่เป็นมันเยอะๆเขาแถมมานี่ก็ส่วนที่เราจะใช้จริงๆ ก็จะเป็นส่วนนี้ นี่คือตัวช่วยนะคะ เกลือแกงใส่ลงไปประมาณ1/3ช้อนโต๊ะในสัดส่วนของมันหมูที่ซื้อมานี่ ประมาณ3กิโลค่ะ พอเราคลุกเคล้าเกลือแกงที่ใส่ลงไป ก็ใช้ฝาปิดเพื่อทำให้เกิดความร้อนระอุช่วยทำให้ มันที่เราจะเจียวเอาน้ำมันออกในรอบแรกนี่ออกมาได้เร็วได้ไวนะคะ ประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่ะ น้ำมันก็จะไหลออกมาจากมันนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยคนเรื่อยๆนะคะก้นกระทะ มันจะไปชอบไปติดอยู่ทั้งก้นกระทะเราต้องเที่ยวคนออกมา สังเกตดูได้แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือปิดเตาไฟแล้วก็ตักออก ปิดเตาไฟแล้วตักออกทำไมถึงตักออก เพราะว่า เราจะ เอาส่วนที่เรา เจียวรอบแรกนี่นะคะ มันก็จะได้เป็นหนังแข็งๆ ส่วนที่เป็นหนังที่เหลือก็จะเป็นหนังแข็งๆแบบนี้ เอามาทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ให้เย็นสนิทเลย เราก็จะนำใส่ภาชนะแช่ทิ้งไว้แบบนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำมันที่ได้จากการเจียวออกรอบแรกนะคะ พอเย็นสนิทดีนะคะ ย้ำว่าต้องเย็นให้เย็นสนิทเลย เราค่อยนำมาทอดใหม่แบบนี้ค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลาง แล้วก็นำส่วนที่เราเจียวเอาน้ำมันออกในรอบแรกนี่มาทอดใหม่ วิธีนี้จะทำให้ทุกชิ้นเลยค่ะ ที่เราทอดใหม่เนี่ย จะพองสวย แล้วก็กรอบดีมากๆ ใช้แบบรอบเดียวก็ได้ค่ะ แต่ว่า ถ้าพูดถึงว่าความพองความ ที่จะพองสวยขึ้นมาเนี่ยทำให้กรอบเนี่ยจะไม่เท่ากับทำสองรอบ ต้องทิ้งระยะให้มันที่เราทอดเอาไว้แข็งก่อนแล้วก็เย็นตัวลงเลยนะคะ ข้ามคืนยิ่งดี ถ้าจะให้ดีเนี่ยทำข้ามคืนไว้เลยทำแล้วก็ ทอดเจียวออกเอาน้ำมันออกให้เป็นหนังแข็งๆเราลองใช้ตะหลิวเคาะๆดูมันจะแข็งๆแล้วค่ะเราก็แช่ทิ้งไว้ให้เกิดความเย็นเย็นสนิทเลยเราค่อยมาทอดใหม่แบบนี้ ถ้าทำแบบนี้รับรองแต่ละชิ้นนะคะ ที่เป็น มันหมูที่เราทอดมาทำเป็นกากหมูรับรองกรอบอร่อยแน่นอนค่ะ กรอบสวยด้วยแม่บ้านยี่ที่เคยทำขายตั้งแต่ปีก่อนนู้นค่ะทำขายเคียงกับน้ำพริก ก็ เวลาเอามาทำเนี่ย มันหมูใช้เยอะมาก หนังหมูนี่ใช้เยอะมากค่ะ ใช้ปริมาณที่เยอะกว่าจะได้พอกิโลนี่คือกำไรน้อยก็เลยเลิกทำไปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อตามร้านเนี่ยเขาเอาขายเนี่ยเขาขายไม่แพงเลยค่ะ ถ้าเทียบกับเวลาเราทำเองแต่ข้อดีก็คือเราจะได้น้ำมันนี่คือส่วนนี้เป็นน้ำมันเราเก็บเอาไว้ใช้ได้ นี่ก็ถือว่า พองสวยได้ พอดีเลย อันนี้ก็จะทอดส่วนที่เหลือเมื่อกี้ทำ แม่บ้านที่ได้ทอดไปนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้เห็น อันนี้ก็ส่วนที่เหลือก็จะทอดทั้งหมดเลย ค่ะ เราต้องให้น้ำมันส่วนที่เรามาทอดรอบที่สองไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณนี้ พอให้ท่วม ท่วมนิดนึงพอ เขาเริ่มแตกเขาพองขึ้นมาก็น้ำมันที่ ในระยะที่สองที่เราทอดเนี่ยก็จะออกมาอีกเหมือนกัน ก็จะได้น้ำมันเพิ่มมาอีก นี่ก็ จะเห็นว่าแต่ละชิ้นทุกชิ้นเลยนะคะ ยิ่งชิ้นไหนที่มีส่วนที่มีหนังติดกับมันหนังที่หนาๆเนี่ยจะพองดีมาก แต่ถ้าเป็น ส่วนที่มันเป็นมีเฉพาะมันที่เป็นมันนิ่มมันจะหนังบางค่ะ หนังบางเวลาทอดออกมานี้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าแบบหนังหนาๆเพราะว่าส่วนที่พองก็คือหนังของหมูนะคะ หนังที่ติดกับไขมันนี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วกากหมูฟูกรอบอร่อย ลองทำดูนะคะ วันนี้ถ่ายเป็นแนวตั้งเพราะว่าตอนแรกกะจะถ่ายทำเป็นคลิป สั้นๆ แต่พอดีว่าทำไว้ยาวก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ นี่ค่ะทำน้ำพริกส่งลูกค้า ก็อาจจะตอบเพื่อนๆช้าหน่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ถ้าชอบ วิธีการทำกากหมูในคลิปนี้ว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ เพื่อมาแบ่งปันกันอีกด้วยนะคะขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ